หยุดสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เดี๋ยวนี้ เพราะในไม่กี่นาทีต่อจากนี้ ผมจะเปิดเผยความลับที่คนรวยรู้ แต่คนทั่วไปไม่เคยเข้าใจ มันคือสิ่งที่ Napoleon Hill ใช้เวลาทั้งชีวิตค้นพบ และมันอาจเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของคุณไปตลอดกาล คุณเคยสงสัยไหม ทำไมบางคนดูเหมือนมีแม่เหล็กเงิน ดึงดูดโอกาส ความสำเร็จ และโชคลาภเข้ามาเรื่อยๆ ในขณะที่อีกหลายคน พยายามเท่าไหร่ รายได้ก็ยังไม่ขยับ คำตอบไม่ได้อยู่ที่ทำมาก หรือทำงานหนักกว่าใคร แต่มันอยู่ที่สนามพลังของความคิด หรือที่เรียกว่า Field of Thought ที่แต่ละคนส่งออกไป Napoleon Hill นักคิดระดับตำนาน ผู้เขียน Think and Grow Rich ได้ค้นพบว่า คนที่รวยที่สุดในโลกมีสิ่งหนึ่ง เหมือนกันทุกคน คือพวกเขารู้วิธีควบคุมความคิดของตัวเอง ย้อนกลับไปปี 1908 แอนดรูว์ คาร์เนกี มหาเศรษฐีเหล็กกล้าในตำนาน มอบภารกิจสุดโหดให้ชายหนุ่มคนหนึ่งว่า จงค้นให้ได้ว่าอะไรคือรหัสลับของความมั่งคั่ง ฮิลใช้เวลาถึง 20 ปี สัมภาษณ์คนที่รวยที่สุดในโลกกว่า 500 คน ตั้งแต่เฮนรี่ ฟอร์ด โทมัส เอดิสัน ไปจนถึงร็อกเกเฟลเลอร์ และสิ่งที่เขาพบคือ ความรวยไม่ใช่โชค แต่มันคือระบบในจิตใจ ฮิลบอกว่า ทุกสิ่งเริ่มจากความคิด แต่ไม่ใช่แค่คิดเฉยๆ ต้องเป็นความคิดที่ผสมกับอารมณ์ หรือที่เขาเรียกว่า thoughts mixed with emotion become a magnetic force ความคิดที่มีอารมณ์ร่วมจะกลายเป็นพลังแม่เหล็ก ฮิลพบว่าเศรษฐีทุกคนใช้เทคนิคเดียวกันหมด คือการชักนำจิตใต้สำนึก หรือ Auto Suggestion มันคือการพูดกับตัวเองซ้ำๆ ด้วยอารมณ์ จนจิตใต้สำนึกเชื่อว่ามันเป็นจริงแล้ว เพราะจิตใต้สำนึกไม่รู้หรอกว่าอะไรจริงอะไรจินตนาการ ถ้าคุณรู้สึกจริงว่าคุณมีเงินแล้ว จิตใต้สำนึกจะยอมรับสิ่งนั้นเป็นความจริง และเริ่มทำงาน 24 ชั่วโมง เพื่อสร้างความจริงให้ตรงกับภาพในใจคุณ ลองนึกภาพสิ ถ้าจิตของคุณคือคอมพิวเตอร์แห่งจักรวาล คำพูดคือโค้ดคำสั่ง และอารมณ์คือพลังไฟฟ้า คุณจะเขียนโปรแกรมแบบไหนให้มันรันล่ะ สูตร 6 ขั้นตอนปลดล็อกความมั่งคั่ง ขั้นที่ 1 ระบุจำนวนให้ชัด เพราะจักรวาลไม่ตอบสนองต่อความคลุมเครือ คนส่วนใหญ่พลาดตั้งแต่จุดเริ่มต้น เพราะพวกเขาอยากรวยแบบไม่มีตัวเลข ไม่มีภาพ ไม่มีความรู้สึกที่ชัดเจน แต่จิตใต้สำนึกของคุณไม่ได้ตอบสนองต่อคำว่า อยาก มันตอบสนองต่อคำสั่งที่ชัดเจนเท่านั้น เวลาคุณสั่งอาหาร คุณไม่พูดว่า ขอของอร่อยอร่อยหน่อย คุณจะพูดว่า ขอข้าวผัดกุ้ง ไม่เผ็ด ใส่ไข่ดาว ชัด และจักรวาลก็ทำงานแบบนั้น ถ้าคุณบอกมันว่า ผมอยากได้เงิน มันไม่รู้ว่าคุณหมายถึงเท่าไหร่ แต่มันเข้าใจทันทีถ้าคุณบอกว่า ผมมีรายได้เดือนละ 300,000 บาท ฮิลเลือกจุดนี้ว่า definiteness of purpose ความชัดเจนในเป้าหมาย จิตใต้สำนึกของคุณจะเริ่มจัดระเบียบพลังงานทั้งหมด เพื่อหาทางไปสู่ภาพที่คุณระบุเอาไว้ วิธีฝึกง่าย ๆ คือ เขียนตัวเลขเป้าหมายลงในกระดาษ แล้วมองมันทุกวัน ให้มันกลายเป็นภาพฝังแน่นในใจคุณ อย่ากลัวว่าตัวเลขนั้นใหญ่เกินไป เพราะสิ่งเดียวที่ใหญ่เกินไปคือ กรอบความคิดของคุณเอง
ขั้นที่ 2 ตัดสินใจว่าคุณจะให้อะไรเป็นการแลกเปลี่ยน เพราะไม่มีของฟรีในจักรวาล ความมั่งคั่งไม่ใช่การขอ แต่คือการแลกเปลี่ยนพลังงาน คุณไม่สามารถขอเงินล้านโดยไม่ให้คุณค่าอะไรกลับไปได้ จักรวาลไม่ได้ทำงานด้วยคำอ้อนวอน แต่มันตอบสนองต่อพลังแห่งคุณค่าที่คุณส่งออก ถามตัวเองว่า ผมจะสร้างประโยชน์อะไรให้โลก เพื่อให้เงินไหลกลับมาหาผม คุณอาจสร้างสินค้าดิจิทัล ถ่ายทอดความรู้ ทำคอร์ส ปลูกแรงบันดาลใจ หรือแม้แต่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกดีขึ้น ทั้งหมดล้วนคือพลังแห่งการให้ ฮิลบอกว่าการให้ไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แต่ต้องจริงใจ เพราะจิตใต้สำนึกจะไม่เชื่อสิ่งที่คุณไม่รู้สึกจริง เริ่มจากสิ่งง่ายๆ เช่น ผมให้ความสุขกับลูกค้าทุกคนที่ซื้อของจากผม ผมให้แรงบันดาลใจกับผู้คนผ่านคำพูดของผม เมื่อคุณตั้งเจตนาแบบนี้ คุณกำลังปรับคลื่นพลังตัวเองให้ตรงกับความมั่งคั่งที่คุณจะได้รับกลับมา ขั้นที่ 3 กำหนดเส้นตาย เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นเป้าหมาย คำว่าวันหนึ่ง คือคำที่ฆ่าความสำเร็จมานับไม่ถ้วน เพราะวันหนึ่งไม่เคยมาถึงจริงๆ แต่เมื่อคุณกำหนดวันเดือนปีอย่างชัดเจน คุณจะรู้สึกถึงแรงดันเชิงสร้างสรรค์ที่เรียกว่า creative tension มันคือแรงดันที่ทำให้สมองของคุณต้องหาทางทำให้เป้าหมายเกิดขึ้นให้ได้ ลองจินตนาการว่า คุณตั้งเป้าว่า ภายในวันที่ 31 ธันวาคมปีนี้ ผมจะมีเงินเก็บ 500,000 บาท ทันทีที่คุณพูดแบบนี้ จิตใต้สำนึกจะเริ่มถามว่า จะทำยังไงให้ถึงจุดนั้น คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสเล็กๆ ที่ก่อนหน้านี้มองไม่เห็น คนใหม่ๆ จะเข้ามาในชีวิต และคุณจะเริ่มลงมือในสิ่งที่เคยผัดผ่อน ฮิลกล่าวไว้ว่า A goal is a dream with a deadline. ความฝันจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อคุณให้มันมีวันครบกำหนด ขั้นที่ 4 สร้างแผนแล้วลงมือทันที เพราะการเริ่มต้นคือสัญญาณที่จักรวาลรออยู่ หลายคนรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อนค่อยเริ่ม แต่ฮิลย้ำเสมอว่า จงเริ่มเลย ไม่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่ เพราะการเริ่มต้นคือการส่งสัญญาณพลังงาน ทันทีที่คุณลงมือแม้เพียงก้าวเดียว คุณได้ประกาศกับจักรวาลว่า ผมเอาจริง และนั่นคือจุดที่พลังทั้งหมดเริ่มขยับเข้าหาคุณ อย่ากังวลว่าแผนจะสมบูรณ์หรือไม่ เพราะไม่มีใครที่มีแผนสมบูรณ์ก่อนเริ่มจริง ๆ แผนจะคมชัดขึ้นในระหว่างทาง เมื่อคุณลงมือ ยกตัวอย่างง่ายๆ คุณอยากสร้างรายได้ออนไลน์ อย่ารอคอร์ส อย่ารออุปกรณ์ แค่โพสต์ แบ่งปันสิ่งที่คุณรู้บนโลกออนไลน์ก่อน เพราะแรงส่ง โมเมนตัม จะนำคุณไปต่อเอง ขั้นที่ 5 เขียนคำประกาศของคุณ เพราะคำคือรหัสที่สั่งจิตใต้สำนึก นี่คือขั้นตอนที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นผู้สร้างชีวิต ฮิลให้คุณเขียนคำประกาศด้วยลายมือตัวเอง เพราะเมื่อคุณเขียน มันไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือพลังจิตที่ออกจากมือคุณโดยตรง ให้เขียนประโยคนี้ด้วยหัวใจ ภายในวันที่ ระบุวัน ผมจะมีเงินจำนวน ระบุจำนวน บาท เงินนี้จะมาหาผมจากการแลกเปลี่ยนกับ บริการ คุณค่า ทักษะ ของผม แผนของผมคือ เขียนแผนคร่าวๆ ผมเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ว่าสิ่งนี้เป็นจริงแล้ว แล้วจากนั้นเซ็นชื่อเหมือนลงนามในสัญญาศักดิ์สิทธิ์ระหว่างคุณกับจักรวาล อย่ามองว่าเป็นเพียงกระดาษ เพราะเมื่อคุณเขียนด้วยความรู้สึกจริง มันคือการฝังคำสั่งลงในระบบปฏิบัติการของจิตใต้สำนึก และนั่นคือจุดที่คำพูดเริ่มเป็นพลังงานที่ดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกันเข้ามา
ขั้นที่ 6 อ่านคำประกาศออกเสียงทุกเช้าและก่อนนอน จุดไฟศรัทธาในใจคุณทุกวัน นี่คือหัวใจของทั้งหมด ฮิลบอกว่าการอ่านคำประกาศเฉยๆ ไม่มีพลังเลย ถ้าไม่ใส่อารมณ์ ทุกเช้าและก่อนนอน คือช่วงเวลาที่จิตใต้สำนึกเปิดรับคำสั่งมากที่สุด ตอนเช้าเพราะคุณยังไม่ถูกกวนจากโลกภายนอก ตอนกลางคืนเพราะคุณกำลังจะเข้าสู่ภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น State akin to sleep อ่านด้วยเสียงที่มั่นใจ เห็นภาพชัดในใจ รู้สึกถึงเงินในบัญชี รู้สึกถึงความสุข ความอิสระ และความเบาใจที่คุณมีมันอยู่แล้ว ซ้ำทุกวัน จนความรู้สึกนี้กลายเป็นความจริงภายใน และเมื่อมันกลายเป็นความจริงภายใน โลกภายนอกจะต้องตอบสนองตาม จงจำไว้เสมอว่า Faith is the vibration that turns words into worlds. ศรัทธาคือคลื่นพลังที่เปลี่ยนคำพูดให้กลายเป็นโลกใบใหม่ของคุณ พลังแห่งศรัทธา Faith คุณรู้ไหมสิ่งที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลนี้ ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่โอกาส ไม่ใช่โชค แต่คือศรัทธา เพราะศรัทธาคือพลังเดียวที่เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นความจริงได้ Napoleon Hill ใช้คำนี้บ่อยมาก เขาบอกว่า "Faith is the eternal elixir that gives life, power and action to the impulse of thought." ศรัทธาคือยาน้ำอมฤตที่ทำให้ความคิดมีชีวิต มีพลัง และเคลื่อนไหวได้ ถ้าคุณมีความคิดที่ยอดเยี่ยม แต่ไม่มีศรัทธา มันก็เหมือนเมล็ดพันธุ์ดีที่ไม่ได้รดน้ำ แต่ถ้าคุณมีศรัทธา แม้ในเมล็ดเล็ก ๆ แห่งความหวัง วันหนึ่ง มันจะเติบโตเป็นต้นไม้แห่งความมั่งคั่งได้แน่นอน ศรัทธาไม่ใช่แค่ความหวัง แต่มันคือความรู้สึกว่ามีอยู่แล้ว หลายคนเข้าใจผิดว่าศรัทธาคือการหวังว่ามันจะเกิด แต่จริงๆ แล้วศรัทธาไม่ใช่หวัง ศรัทธาคือรู้สึกแน่ชัดในใจว่ามันเกิดขึ้นแล้ว โจเซฟ เมอร์ฟีเคยอธิบายไว้ใน The Power of Your Subconscious Mind ว่า "Your subconscious mind accepts what you feel as true." จิตใต้สำนึกจะยอมรับในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเป็นจริงเท่านั้น ดังนั้นศรัทธาไม่ใช่คำพูด แต่มันคือคลื่นพลังแห่งความมั่นใจภายใน เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณรวยอยู่แล้ว มีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว คุณจะพูด เดิน ทำงาน คิดและสั่นพลังในแบบของคนที่มีแล้ว และนั่นคือจุดที่สนามพลังของคุณเปลี่ยนจากขอ เป็นรับ ในทางวิทยาศาสตร์ศรัทธาไม่ใช่เรื่องลึกลับ เพราะเมื่อคุณเชื่ออย่างแท้จริง สมองของคุณจะเปิดระบบชื่อว่า Reticular Activating System มันคือฟิลเตอร์กลั่นกรองข้อมูลที่บอกสมองว่าอะไรสำคัญ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจน สมองจะกัดเฉพาะสิ่งที่ยืนยันความจนของคุณ แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณมั่งคั่ง มันจะเริ่มเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้าม นั่นคือเหตุผลว่าทำไม เวลาเรามีศรัทธาในเป้าหมาย โอกาสเหมือนจะโผล่มาเอง ทั้งที่จริง ๆ แล้ว มันอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา แค่ก่อนหน้านี้เราไม่เห็นมันเพราะเราไม่เชื่อว่ามันมี ฮิลบอกว่า "Faith is a state of mind that may be induced by affirmation or repeated instruction to the subconscious mind."
ศรัทธาเป็นภาวะจิตที่สร้างขึ้นได้ ผ่านการย้ำคำและการฝึกให้จิตเชื่อซ้ำๆ นี่คือคำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุด จะมีศรัทธาได้ยังไงในเมื่อยังไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นคำตอบคือ คุณต้องสร้างศรัทธาก่อน ผลลัพธ์ถึงจะเกิด มันเหมือนคุณต้องจุดไฟก่อน ก่อนที่น้ำจะเดือด ถ้าคุณรอให้น้ำเดือดแล้วค่อยจุดไฟ มันไม่มีวันเกิดขึ้น ฮิลแนะนำวิธีสร้างศรัทธาไว้ชัดเจน คือการพูดซ้ำด้วยอารมณ์ พูดทุกวัน เช้าและก่อนนอน พูดจนจิตใต้สำนึกเริ่มเชื่อว่าสิ่งที่พูดคือความจริง ยิ่งคุณพูดด้วยความรู้สึกจริงมากเท่าไหร่ เส้นทางประสาทในสมองของคุณ หรือ neural pathway จะยิ่งแข็งแรงขึ้น มันจะกลายเป็นโปรแกรมใหม่ที่ทำให้สมองของคุณหาทางทำให้มันเกิดขึ้นจริงโดยอัตโนมัติ อย่าลืมว่าจิตใต้สำนึกไม่เข้าใจเวลา มันไม่รู้ว่ายังไม่เกิดหรือเกิดแล้ว มันเข้าใจแค่สิ่งที่คุณรู้สึกตอนนี้ ดังนั้นจงรู้สึกเหมือนมันเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้เลย ทุกความคิดคือพลังงาน และเมื่อความคิดนั้นถูกชาร์จด้วยศรัทธา มันจะกลายเป็นคลื่นพลังที่ส่งออกไปยังจักรวาล เหมือนคุณหมุนสวิตช์เปิดเครื่องส่งสัญญาณ จักรวาลจะรับคลื่นนั้น แล้วตอบกลับด้วยสิ่งที่ตรงกับความเชื่อของคุณ ถ้าคุณส่งคลื่นว่า ผมจน ผมขาด ผมไม่พอ คุณกำลังออกอากาศคลื่นความขาดแคลน และจักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาให้คุณ แต่ถ้าคุณส่งคลื่นว่า ผมมั่งคั่ง ผมมีมากพอ ผมขอบคุณในสิ่งที่ผมมีแล้ว คุณกำลังออกอากาศคลื่นของความอุดมสมบูรณ์ และจักรวาลไม่มีทางทำอย่างอื่น นอกจากขยายคลื่นนั้นกลับมาให้คุณ นี่คือกฎของพลังงาน เหมือนดึงดูดเหมือน ความท้าทายของศรัทธาไม่ได้อยู่ตอนที่ทุกอย่างดี แต่มันอยู่ตอนที่ยังไม่เห็นผลลัพธ์เลย ตอนที่บัญชีเหลือศูนย์ ตอนที่ลูกค้าหายเงียบ ตอนที่คุณไม่แน่ใจว่าจะเดินต่อยังไงดี นั่นแหละคือบททดสอบของศรัทธาที่แท้จริง ฮิลเคยพูดไว้ว่า "Before success comes in any man's life, he is sure to meet with temporary defeat." ก่อนความสำเร็จจะมาถึง ทุกคนต้องเจอกับความพ่ายแพ้ชั่วคราว อย่าสับสนระหว่างความล่าช้า กับความล้มเหลว เพราะจักรวาลอาจกำลังจัดตำแหน่งพลังให้คุณอยู่ก็ได้ ศรัทธาที่แท้จริงคือ การเชื่อในช่วงเวลาที่ไม่มีเหตุผลให้เชื่อ เพราะตอนนั้นแหละ พลังสร้างจริงกำลังทำงานในระดับที่ตาไม่เห็น จุดเปลี่ยนของชีวิต moment of decision วันที่คุณเลือกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกคนมีวันที่เปลี่ยนชีวิตของตัวเอง แต่ไม่ใช่วันที่ถูกหวย ไม่ใช่วันที่ได้เงินก้อน และไม่ใช่วันที่มีใครมาให้โอกาส วันนั้นคือ วันที่คุณตัดสินใจแน่วแน่ว่า พอแล้วกับชีวิตแบบเดิม วันที่คุณมองตัวเองในกระจก แล้วพูดว่า ผมจะไม่ยอมใช้ชีวิตซ้ำแบบนี้อีกต่อไป นั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชะตา Napoleon Hill เรียกมันว่า the moment of decision ช่วงเวลาที่จิตใต้สำนึกของคุณ ล็อกสัญญาใหม่กับจักรวาล
พลังของการตัดสินใจที่แท้จริง การตัดสินใจจริง ๆ มันไม่ใช่แค่คิดว่าอยาก แต่คือการตัดทางถอยหนีทั้งหมด ฮิลใช้คำว่า burn the ships หรือเผาเรือทิ้ง หมายถึง ไม่มีแผนสำรอง ไม่มีทางถอย มีแต่ทางเดินหน้าเท่านั้น ทำไมต้องเผาเรือ เพราะตราบใดที่คุณยังมีทางถอยหลังในใจ คุณจะไม่ลงพลังเต็มที่กับการเดินหน้า ลองนึกภาพกองทัพที่ขึ้นฝั่งศัตรู แล้วเผาเรือที่ใช้เดินทางมา พวกเขารู้ทันทีว่า ไม่มีทางกลับนอกจากชนะ และนั่นคือจุดที่พลังทั้งหมดของมนุษย์ถูกดึงออกมาเต็มกำลัง ชีวิตก็เช่นกัน คนที่ต้องสำเร็จกับคนที่อยากสำเร็จ มีพลังต่างกันราวฟ้ากับเหว อยากสำเร็จคือพลังของความปรารถนา แต่ต้องสำเร็จคือพลังของการตัดสินใจ และจักรวาลจะไม่ตอบสนองต่อความอยาก มันตอบสนองต่อความแน่วแน่เท่านั้น ฮิลพบว่า ก่อนที่ทุกคนจะประสบความสำเร็จใหญ่ในชีวิต พวกเขาจะต้องผ่านช่วงแห่งความพ่ายแพ้ชั่วคราว temporary defeat เสมอ นั่นคือช่วงเวลาที่ทุกอย่างเหมือนจะไม่เดิน เงินไม่เข้า โอกาสหาย ทุกอย่างเงียบจนคุณเริ่มสงสัยว่ามันจะได้ผลจริงเหรอ และที่น่ากลัวคือ คนส่วนใหญ่เลิกตรงนี้เอง แต่คนที่ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ เขาจะกลายเป็นคนที่โลกไม่สามารถหยุดเขาได้อีกเลย เพราะในจุดที่ทุกอย่างดูมืดมนที่สุด จิตใต้สำนึกของคุณกำลังทดสอบความแน่วแน่ ว่าคุณเชื่อจริงไหม หรือคุณแค่พูดไปงั้น ตอนที่ไม่มีแสง คือเวลาที่คุณต้องเป็นแสงสว่างของตัวเอง การตัดสินใจไม่ใช่เรื่องของสมอง แต่เป็นเรื่องของพลังจิต หลายคนเข้าใจว่าการตัดสินใจมาจากการคิดดีๆ แต่ในระดับพลังจิตลึกๆ การตัดสินใจเกิดจากการเปลี่ยนคลื่นพลัง ตอนที่คุณพูดว่า ผมจะทำให้ได้ มันไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือการเปลี่ยนรหัสความถี่ frequency code ของคุณทั้งระบบ คลื่นพลังของคนที่ลังเล จะส่งสัญญาณที่สั่นไหว อ่อนแรง ไม่มั่นคง แต่คลื่นของคนที่ตัดสินใจแล้ว จะตรง ชัด และแรงจนสนามพลังของจักรวาลต้องขยับตาม ในจิตใต้สำนึก ไม่มีคำว่าพรุ่งนี้ มีแต่คำว่าตอนนี้ ดังนั้นเมื่อคุณประกาศในใจว่า ผมตัดสินใจแล้ว ตอนนี้ผมคือคนใหม่ จักรวาลจะรับคลื่นนั้นในทันที
ฮิลยกตัวอย่างเฮนรี่ฟอร์ดชัดเจนมาก ตอนที่ทุกคนบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างรถยนต์ที่คนทั่วไปซื้อได้ เขาพูดเพียงคำเดียวว่า
Build it anyway สร้างมันขึ้นมาเถอะ ยังไงผมก็จะทำ เขาไม่มีต้นแบบ ไม่มีเทคโนโลยีที่พร้อม ไม่มีใครเชื่อ แต่เขามีการตัดสินใจ และนั่นคือสิ่งเดียวที่ต้องการ หรืออย่างโทมัส เอดิสัน เขาล้มเหลวกว่า 10,000 ครั้งก่อนจะสร้างหลอดไฟได้ นักข่าวถามว่า คุณรู้สึกยังไงที่ล้มเหลวทั้งหมื่นครั้ง เอดิสันตอบว่า ผมไม่ได้ล้มเหลวเลย ผมแค่ค้นพบวิธีที่ไม่ work 10,000 แบบ จนในที่สุดก็เจอวิธีที่ work นี่แหละคือพลังของการตัดสินใจไม่ถอย เปลี่ยนวันหนึ่งให้กลายเป็นวันนี้ เราทุกคนมีเป้าหมาย มีฝัน มีภาพในใจ แต่สิ่งที่แยกคนที่สำเร็จออกจากคนที่ยังอยู่ที่เดิมคือคำนี้ เมื่อไหร่ คนส่วนใหญ่พูดว่า สักวันหนึ่งผมจะ แต่คนที่เปลี่ยนชีวิตได้ พูดว่า วันนี้คือวันนั้น เพราะทันทีที่คุณพูดคำว่าวันนี้ คลื่นพลังของคุณจะเปลี่ยน พลังการลงมือจะเริ่ม และจักรวาลจะเริ่มจัดเรียงเหตุการณ์ใหม่ เพื่อรองรับการตัดสินใจของคุณ ฮิลเคยเตือนว่า "The price of success is much lower than the price of failure." ราคาของความสำเร็จถูกกว่าความล้มเหลวเสมอ ความสำเร็จต้องใช้ความกล้า ความเชื่อ ความพากเพียร แต่ความล้มเหลว ใช้แค่ไม่ทำอะไรเลย ตอนนี้ในขณะที่คุณกำลังฟังเสียงนี้ ผมอยากให้คุณหลับตา แล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า ผมเลือกแล้วที่จะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก ผมเลือกแล้วที่จะก้าวสู่ชีวิตใหม่ของผม และผมจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ นี่คือคำสาบานระหว่างคุณกับพลังแห่งจักรวาล มันคือคำประกาศที่แปลงพลังจากคำพูด ให้กลายเป็นคำสั่ง จากนี้ไปทุกความคิดของคุณ ทุกคำพูดของคุณ ทุกการลงมือของคุณ จะต้องสอดคล้องกับการตัดสินใจนี้ และเมื่อคุณแน่วแน่เพียงพอ โลกภายนอกจะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากปรับตัวให้ตรงกับคลื่นพลังของคุณจำไว้นะ การตัดสินใจเพียงครั้งเดียว สามารถเปลี่ยนทางชีวิตได้ วันนี้อาจจะเป็นวันนั้นของคุณก็ได้ทำไมมันถึงน่ากลัว Why it's scary when it works. เมื่อพลังในตัวคุณเริ่มทำงานจริง ผมอยากให้คุณรู้สิ่งนี้ ตอนที่คุณเริ่มเข้าใจพลังของจิตจริง ๆ มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่คุณจะรู้สึกกลัว กลัวเพราะสิ่งที่คุณคิดเริ่มเกิดขึ้นจริง กลัวเพราะคุณเริ่มเห็นว่าชีวิตตอบสนองต่อความเชื่อของคุณทุกอย่าง และกลัว เพราะคุณเริ่มตระหนักว่าพลังทั้งหมดอยู่ในตัวคุณมาตลอด Napoleon Hill เคยเตือนว่า When you truly understand this law, you will be frightened by its power.
เมื่อคุณเข้าใจกฎนี้จริง ๆ คุณจะตกใจในพลังของมัน ตอนที่คุณตั้งจิตอย่างแน่วแน่ จักรวาลจะเริ่มจัดเรียงเหตุการณ์ให้คุณแบบรวดเร็วผิดปกติ คุณจะเริ่มเจอคนที่ใช่ในเวลาที่พอดี ประตูที่เคยปิดจะเปิดแบบไม่มีเหตุผล โอกาสที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเจอจะเริ่มปรากฏ หลายคนตกใจ เพราะมันเกิดเร็วเกินไป เหมือนคุณเพิ่งพูดว่า ผมอยากได้เงิน แล้ววันถัดมาก็มีคนโอนเงินมาให้ เหมือนคุณเพิ่งตั้งใจว่า ผมจะเริ่มธุรกิจ แล้วอยู่ดีๆ ก็มีคนติดต่อมาชวนลงทุน แต่นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือพลังแห่งการสั่นคลื่นตรงกัน เมื่อพลังภายในคุณเริ่มตรงกับสิ่งที่คุณเรียกหา โลกภายนอกต้องปรับตัวให้สอดคล้องโดยอัตโนมัติ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมหลายคนกลัว เพราะพวกเขาเพิ่งค้นพบว่าความจริงถูกสร้างจากความคิดของพวกเขาเอง ความกลัวที่แท้จริงคือการเผชิญหน้ากับพลังในตัวเอง คนส่วนใหญ่ไม่ได้กลัวความล้มเหลว แต่กลัวความยิ่งใหญ่ของตัวเอง กลัวว่าถ้าชีวิตมันดีจริง จะเกิดอะไรขึ้นต่อ กลัวว่าถ้าผมรวยจริง ผมจะต้องเปลี่ยนไหม กลัวว่าถ้าผมสำเร็จจริง คนรอบข้างจะยังอยู่ไหม และนั่นคือกับดักที่ลึกที่สุดของจิตใต้สำนึก เพราะมันกลัวสิ่งใหม่มากกว่าความทุกข์เดิมๆ มันจะพยายามดึงคุณกลับไปในจุดที่มันคุ้นเคย เพราะมันรู้สึกปลอดภัยในสิ่งที่คาดเดาได้ ถึงแม้สิ่งนั้นจะเป็นความจน ความเครียด หรือความไม่พอใจในชีวิตก็ตาม ดังนั้น เวลาชีวิตเริ่มเปลี่ยนเร็ว ความกลัวจะเข้ามาทันที พร้อมเสียงในหัวว่า มันจะได้ผลจริงหรอ หรือมันแค่บังเอิญ หรือเรากำลังหลอกตัวเองอยู่ แต่จำไว้นะ สิ่งเหล่านั้นคือเสียงจากโปรแกรมเก่าที่ไม่อยากให้คุณโต และหน้าที่ของคุณคือไม่ต้องเถียงกับมัน แค่รับรู้แล้วพูดในใจว่า ขอบคุณนะที่พยายามปกป้องผม แต่ตอนนี้ผมเลือกความจริงใหม่แล้ว Napoleon Hill เคยบอกว่า "Fear is faith in reverse." ความกลัวคือศรัทธาในทางกลับกัน กลัวคือการเชื่อในสิ่งที่ไม่อยากให้เกิด ส่วนศรัทธาคือการเชื่อในสิ่งที่อยากให้เกิด พลังมันเท่ากันทุกประการ แค่คุณหันมันไปคนละทิศทาง ดังนั้นเมื่อคุณรู้สึกกลัว อย่าหนีมัน ให้ถามตัวเองว่า ผมกำลังเชื่อในอะไรตอนนี้ ถ้าคุณกำลังเชื่อว่ามันจะไม่สำเร็จ จงเปลี่ยนความเชื่อนั้นทันที พูดออกมาเลยว่า ผมเลือกศรัทธาแทนความกลัว ผมเลือกความมั่นใจแทนความสงสัย ผมเลือกพลังของความเชื่อแทนพลังของความกลัว พูดทุกครั้งที่จิตเริ่มสั่น เพราะทุกครั้งที่คุณเลือกศรัทธา คุณกำลังบอกจักรวาลว่า ผมพร้อมจะเป็นผู้สร้าง ไม่ใช่เหยื่อ
เมื่อพลังเริ่มทำงาน ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีก ทันทีที่พลังของจิตเริ่มทำงานจริง คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง แบบที่ไม่สามารถอธิบายด้วยเหตุผลธรรมดาได้ คนบางคนจะเริ่มออกจากชีวิตคุณ โอกาสบางอย่างจะหายไป เพื่อให้สิ่งใหม่เข้ามาแทน คุณอาจรู้สึกว่าบางสิ่งพัง ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันกำลังจัดเรียงใหม่ อย่าตกใจเวลาชีวิตเริ่มขยับแรง เพราะพลังของการเปลี่ยนแปลง ไม่เคยอ่อนโยนกับสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับคลื่นใหม่ของคุณ มันจะเขย่า มันจะทลาย มันจะเปลี่ยนโครงสร้างทั้งหมดของชีวิตคุณ เพื่อสร้างเส้นทางใหม่ที่ตรงกับความถี่ของคนใหม่ที่คุณกลายเป็น และนั่นแหละ คือเหตุผลที่มันน่ากลัว เพราะคุณกำลังละลายตัวตนเก่าเพื่อเกิดใหม่ ความกลัวคือสัญญาณว่าคุณกำลังใกล้สิ่งยิ่งใหญ่ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกกลัวหลังจากตั้งจิต ให้ยิ้มแล้วพูดกับตัวเองว่า ดีแล้ว ผมกำลังเข้าใกล้จุดเปลี่ยน เพราะความกลัวจะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณยังอยู่ในโซนเดิม มันเกิดขึ้นเพราะคุณกำลังจะก้าวออกจากกรอบที่เคยจำกัดตัวเอง ฮิลบอกว่า "Fear kills more dreams than failure ever will." ความกลัวฆ่าความฝันไปมากกว่าความล้มเหลวจริง ๆ เสียอีก ดังนั้นแทนที่จะหนีจากมัน ให้ใช้มันเป็นสัญญาณนำทาง เหมือนเวลาคุณปีนเขา ยิ่งใกล้ยอดเขา ลมจะยิ่งแรง แต่วิวก็จะยิ่งสวย จงเดินต่อไป เพราะหลังจากผ่านกำแพงของความกลัวไปแล้ว สิ่งที่รออยู่ คือเสรีภาพในระดับใหม่ของจิต
และนี่คือเหตุผลว่าทำไมฮิลถึงพูดว่า "The secret is frighteningly powerful" เพราะเมื่อคุณเริ่มใช้มันจริง ๆ ชีวิตจะเปลี่ยนเร็วกว่าที่คุณเคยจินตนาการไว้ เร็วขนาดที่คุณต้องตั้งสติให้ทันกับของขวัญที่เข้ามา คุณจะเริ่มเห็นชัดว่าทุกสิ่งในชีวิตที่ผ่านมาไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่มันคือภาพสะท้อนของความเชื่อในใจคุณตลอดมา และเมื่อคุณเปลี่ยนความเชื่อ โลกทั้งใบจะต้องเปลี่ยนตาม คืนนี้ก่อนคุณหลับ ผมอยากให้คุณพูดเบาๆกับตัวเองอีกครั้งว่า ผมไม่กลัวอีกต่อไป เพราะพลังที่ผมเคยตามหาอยู่ในตัวผมเสมอ และตอนนี้ผมเปิดรับมันแล้ว แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่พลังจักรวาล แต่มันคือการตระหนักว่า คุณคือจักรวาลนั่นเอง Napoleon Hill บอกว่า ราคาของความสำเร็จ ต่ำกว่าราคาของความล้มเหลวมากนัก ความสำเร็จต้องแลกด้วยวินัย ศรัทธา การกระทำ แต่ถ้าคุณไม่ลงมือ คุณจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิต สงสัยว่า ถ้าวันนั้นผมเชื่อในตัวเอง จะเป็นยังไงนะ ดังนั้นถ้าคุณฟังจนถึงตอนนี้ จงรู้ไว้ คุณคือส่วนน้อยของคนที่พร้อมเปลี่ยนแปลงจริง ๆ พูดตามผมตอนนี้เลย ผมยอมรับความมั่งคั่งของผม และนั่นคือเส้นแบ่งระหว่างชีวิตเดิม กับชีวิตใหม่ของคุณ เพราะไม่ว่าใจคุณจะสร้างภาพอะไรขึ้นมาได้ คุณก็สามารถเสกให้มันเป็นจริงได้เสมอ coachwanchai Podcast เพราะพลังทั้งหมดอยู่ในใจคุณเสมอ